แบบฝึกหัดบทที่ 5 นะคะ ร้อยละ แบบฝึกหัด 5.1 ข้อที่ 1 เขียนเศษส่วนในช่องว่างนะคะ เพื่อแสดงส่วนที่ระบายสีนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ แบ่งเป็น 10 ส่วนนะคะ ระบาย ส่วนที่ระบายสี 1 2 3 4 5 6 7 เขียนแทนด้วย 7 ส่วน 10 นะคะ ข้อที่ 2 แบ่งเป็น 20 ส่วนนะคะ ส่วนที่ระบายสี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เขียนแทนด้วย 11 ส่วนด้วย 20 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ แบ่งเป็น 50 ส่วนนะคะ ส่วนที่ระบายสี 10 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 นะคะ เขียนแทนด้วย 29 ส่วนด้วย 50 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ แบ่งเป็น 100 ส่วนนะคะ ระบายสี 10 20 30 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 นะคะ เขียนแทนด้วย 55 ส่วนด้วย 100 ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ระบายสีแสดงเศษส่วนที่กำหนดนะคะ แบ่งเป็น 15 ส่วนนะคะ ระบาย 7 ส่วน ตรงนี้ 5 นะคะ 6 7 ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ แบ่งเป็น 20 ส่วน ระบาย 14 ส่วนนะคะ 5 10 แล้วก็ 14 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ แบ่งเป็น 50 ส่วนระบาย 25 ส่วนนะคะ 10 20 25 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 แบ่งเป็น 100 ส่วนระบาย 64 ส่วนนะคะ 60 นะคะ 64 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 โยงเส้นจับคู่กับผลคูณที่เท่ากันนะคะ 250 คูณ 4 ได้ 1,000 นะคะ หารด้วย 100 ได้ 10 นะคะ คำตอบข้อนี้เป็น 10 นะคะ ต่อไป หารด้วย 25 ได้ 1 นะคะ หารด้วย 25 ได้ 2 นะคะ หารด้วย 2 ได้ 19 นะคะ หารด้วย 2 ได้ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็น 19 นะคะ หารด้วย 10 ได้ 9 นะคะ หารด้วย 10 ได้ 15 นะคะ หารด้วย 15 ได้ 3 หารด้วย 15 ได้ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเป็น 3 9 27 นะคะ ต่อไปนะคะ หารด้วย 10 ได้ 6 หารด้วย 10 ได้ 10 นะคะ 15 คูณ 6 เป็น 90 นะคะ หารด้วย 10 ก็จะเป็น 9 นะคะ หารด้วย 10 ได้ 12 นะคะ หารด้วย 10 ได้ 10 นะคะ หารด้วย 10 ได้ 3 หารด้วย 10 ได้ 1 นะคะ 3 คูณ 12 ได้ 36 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ หาคำตอบ ข้อที่ 1 นะคะ กระเป๋าชนิดเดียวกันและขนาดเดียวกัน 14 ใบ ราคารวม 2,100 บาท ถ้าแก้วตาซื้อกระเป๋า 10 ใบ ต้องจ่ายเงินกี่บาทนะคะ กระเป๋า 14 ใบราคารวม 2,100 บาทนะคะ ถ้ากระเป๋า 1 ใบก็จะราคา 2,100 ส่วนด้วย 14 นะคะ ถ้าแก้วตาซื้อกระเป๋า 10 ใบต้องจ่ายเงินคูณด้วย 10 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 14 1 เป็น 14 14 5 เป็น 70 แล้วก็ 14 0 นะคะ 14 หารด้วย 14 เป็น 1 นะคะ 150 คูณ 10 ก็จะเป็น 1,500 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ปุ๋ย 12 ถุงใส่ต้นมะม่วงต้นละเท่าๆกันได้ 100 ต้นนะคะ ถ้าในสวนมีต้นมะม่วง 175 ต้น แต่ละต้นใส่ปุ๋ยในปริมาณเท่าเดิม ต้องใช้ปุ๋ยกี่ถุงนะคะ 100 ต้นนะคะ ใช้ปุ๋ยไป 12 ถุงนะคะ ถ้า 1 ต้นใช้ปุ๋ยไป 12 ส่วนด้วย 100 นะคะ แล้วก็ถ้าในสวนมีต้นมะม่วง 175 ต้นนะคะ ก็จะคูณด้วย 175 นะคะ หารด้วย 2 นะคะ ได้ 6 นะคะ หารด้วย 2 ได้ 50 นะคะ หารด้วย 5 นะคะ 5 35 5 25 หารด้วย 5 ได้ 10 นะคะ หารด้วย 5 ได้ 7 หารด้วย 5 ได้ 2 นะคะ หารด้วย 2 ได้ 3 หารด้วย 2 ได้ 1 นะคะ 3 คูณ 7 ได้ 21 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ลูกปัดแต่ละห่อมี 50 เม็ด เป็นสีแดง 20 เม็ด ที่เหลือเป็นสีขาว ถ้าจิ๊บซื้อลูกปัด 400 เม็ด จะมีลูกปัดสีขาวกี่เม็ดนะคะ มีลูกปัด 50 เม็ด เป็นสีแดง 20 แสดงว่าเป็นสีขาว 30 เม็ดนะคะ ลูกปัด 50 เม็ด เป็นสีขาว 30 เม็ด ลูกปัด 1 เม็ด ก็จะเป็นสีขาว 30 ส่วนด้วย 50 นะคะ ถ้าจิ๊บซื้อลูกปัด 400 เม็ดก็คูณด้วย 400 นะคะ หารด้วย 10 ได้ 3 หารด้วย 10 ได้ 5 นะคะ หารด้วย 5 ได้ 8 10 นะคะ หารด้วย 5 ได้ 1 นะคะ ก็จะได้ 3 คูณกับ 80 ได้ 240 เมตรนะคะ